สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการอาเซียนรอบรู้และดิฉัน นางสาวณัฐธิดาพรหมทอง รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาเซียนกันนะคะว่าอาเซียนคืออะไรอาเซียน Community คืออะไร ซึ่งหลาย ๆ ท่านคงจะทราบกันแล้วว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ประเทศไทยเราจะก้าวเข้าสู่อาเซียนกัน คงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่า ถ้าเมื่อประเทศไทยเข้าสู่อาเซียนแล้ว จะมีผลกระทบอย่างไรกันบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร วันนี้ดิฉันจะพาไปไขข้อสงสัยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์ชลันทรปานอ่ำค่ะ คือมีคำถามมาถามค่ะ ก็คือ อาเซียนในความเห็นของอาจารย์นี้เป็นยังไงคะ
อาเซียนนะครับก็คือเราลองจินตนาการตามหลักการทางภูมิศาสตร์นะครับอาเซียนเนี่ยเราก็จะนับประเทศที่มีอาณาเขตอยู่ในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี สิบเอ็ด ประเทศแต่เรานับที่เป็นอาเซียนจริงๆเนี่ยสิบประเทศมีประเทศติมอร์เลสเตที่ยังเป็นผู้สังเกตการณ์อยู่นะครับซึ่งใน สิบ ประเทศนี้จะมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อจะมีการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการไปมาหาสู่กันอย่างเงี้ยพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ แล้วอาเซียน Community ในมันเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเหรอคะ
อาเซียน Community เนี่ยมีลักษณะคือเราจะยึดสามเสาหลักเป็นแกนเชื่อมทำให้อาเซียนมีความแข็งแรงขึ้นนะครับสามเสานี้ก็อย่างข้างหลังเลยเสาแรกก็จะเป็นประชาคมการเมืองและความมั่นคงเสาที่สองครับก็จะเป็นประชาคมเศรษฐกิจและเสาที่สามเนี่ยก็จะเป็นสังคมและวัฒนธรรมซึ่งดูแล้วก็จะเป็นแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านเราก็เน้นไปในด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ของอาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยให้แน่นแฟ้นมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ
แสดงว่าอาเซียนกับอาเซียน Community นี้ก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ
แตกต่างกันครับการรวมกลุ่มอาเซียนเนี่ยคือการนำสิบประเทศเนี่ยเข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยเหตุผลเหตุผลใดก็ตามแต่การที่จะมาเป็นอาเซียน Community เนี่ยเราจะต้องมีการตั้งจุดประสงค์ก็เหมือนกับการตั้งเสาไว้สามเสานะครับก็คือเพื่อที่จะทำให้อาเซียนในกลุ่มของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมวัฒนธรรมด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการเมือง
ค่ะแล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
ครับสามเสาเลย
เมื่อรวมตัวเข้าสู่อาเซียนคะ
ครับแน่นอนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเนี่ยจะต้องเกิดผลกระทบขึ้นแน่นอนซึ่งผลกระทบมันก็มีผลลัพธ์ทั้งเป็นด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีด้านบวกกับด้านลบอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผลกระทบที่เป็นด้านด้านบวกด้านดีของไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการโอนถ่ายการเคลื่อนย้ายพวกสินค้าแล้วก็บริการแล้วก็ในเรื่องของกำแพงภาษีซึ่งก็เหมือนกับการที่เรา อยู่ในตลาดการค้าเดียวกันแลกเปลี่ยนสินค้ากันโดยที่ไม่ต้องมาจาก นอกภูมิภาคอื่นซึ่งก็จะมีเรื่องของภาษีที่เพิ่มมากขึ้นเวลารวมกลุ่มกันแล้วก็อาจจะมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ทำให้การเคลื่อนย้ายภาษีพวกนี้มันลดลง ทำให้ความแตกต่างในเรื่องของราคาพวกนี้ลดลงเราก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยแล้วก็มันก็ยังเป็นการการันตีได้ว่าเราขายของเพื่อนบ้านเราถูกเพื่อนบ้านก็อยากได้ของเราก็เหมือนกัน เราอยากได้ของเขาเราก็ได้ราคาถูกกว่าที่จะไปซื้อในเขตอื่นอย่างเงี้ยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของบุคลากร อย่างสมมติหนูอยากจะไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปใน ประเทศสมาชิกที่เป็น หนึ่งในประชาคมอาเซียนเนี่ยก็จะไปง่ายหน่อย ก็เหมือนกันอย่างประเทศเรามีอาชีพไหนที่โดดเด่นมีความรู้เยอะทางด้านนั้นๆเชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีการดึงตัวยืมตัวของประเทศอื่นไปได้เช่นประเทศไทยก็อาจจะโดดเด่นเรื่องของการแพทย์การศึกษาแบบเนี้ยอีกหน่อยเราก็จะมีนักศึกษาจากนานาชาติเลยในอาเซียนเข้ามาเรียนกับเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อมีผลดีด้านนี้ เราก็จะเห็นผลกระทบทางด้านลบทันทีคือในเรื่องของการแข่งขัน
แล้วการแข่งขันจะสูงขึ้น
ใช่ใช่ครับการแข่งขันก็จะมีสูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะในประชาคมอาเซียนเนี่ยแหละ นะครับก็ต้อง ระมัดระวังตัวแล้วเด็กๆเนี่ยควรจะระวังเรื่องภาษาด้วย ถ้าเราไม่ได้ภาษาเนี่ยก็สู้เขายากเนี่ยแหละเป็นผลกระทบเพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางใช่ไหมครับ
ค่ะก็คงจะไขข้อสงสัยคุณผู้ชมได้ ไปหลายข้อเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชลันทรปานอ่ำมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้